สวัสดีค่ะ วันนี้รถพ่วงมาแล้ว
ตรงไหนตรงไหนตัวตรากูตรา
จะมาเททรายค่ะ งานบุญ
อะ
เปลี่ยน
ดูครับดูครับ
มาถึงแต่กี่โมงอะ
มาถึงไม่นานหรอกไปซื้อเสื้ออยู่เอา
อ๋อ
พี่เอียวยังไงเนี่ยล็อกลูกแล้วใช่ไหม
แฉะมากเลยเนี่ย
แสดงว่าเอาตรงนี้เอาตรงนี้แหละ
อันนั้นรถใครมานะ ไฟสวยจัง รถใครเหรอ
เอาตรงนี้ไหม มันจะโดนถนนไปไหม เออเข้าในอีกหน่อย
ใครรถใครเนี่ย
อุ้ย
อ๋อ เสียอุ้ยเหรอ
ตำรวจมาแล้ว
เสียอุ้ยก็มาค่ะ โอ้สวยงามมาก ว้ายว้ายตกใจ <laughs> โอ้
ไปไกลแต่ว่าเดี๋ยวด่ารถเด้
สวยค่ะ
เฮ้ยทีมงานหน้าหลีด
เจ๊จ๋าสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาตาม step เอาตาม step เลย
โอ้ ที่เททำไมมันแฉะอย่างนี้ เอ้ย โอ้พอ พาไปชมไฟข้างหน้ารถพ่วงนี่คันนี้สวยมาก เทตัวลูกก่อน โอ้ กระชาก <laughs> ไหนเอาไว้มึง เร็วๆ หลบรถก่อน
ไปทางไหนเอาเนี่ยได้รับคนตรงนั้น
ถอยถอยถอยเท ถอยตัดลูกค่ะ
จะปวดไม่เดี๋ยวได้กี่ตรงนี่เนี่ย
จะตัดตรงนี้เหรอ สวัสดีค่ะ <laughs> เอาตาโอในบอกว่าไม่สบายอ่ะ
สบายดิเดี๋ยวรอเขาไปส่ง
เหรอ
มันสิเรียนมาเหรอนี่คือล็อกหรอก
<laughs> มันสิเรียน
มันสิเรียนมาเหรอ ไม่มีนะ
<laughs>
ยกแล้ว ยกแล้วเอาคอมเมนต์ไม่ขึ้นบอกเอาคอมเมนต์เข้ามาครับคอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่า
ว่าเดี๋ยวจะเข้าได้ตรงกองหรือเปล่า
โอ้ย
อืม
ระวังตกบอกตรงนะครับผม
โอ้โหพอ เอาอีก โอ้
เดี๋ยวดูด้านหน้าครับ
ข้างหน้าสวย
เอ้าสวยดีป่ะ เตอร์ นั่นเนาะ เขาเรียกวิกเตอร์บอก
วิเตอร์ใช่ค่ะ 500
อ๋อคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยว่ะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย โอ้โห
อ๋อ
โอ้ อะไรกันไป
โอ้ยยกล้อ
โอ้ โหยกล้อยกล้อยกล้อครับมียกล้อครับมียกล้อครับ อาจจะเพิ่งมาครับรถจะเฝ้ามาครับโอ้
อย่าพึ่งเด้อ พี่อุ้ย
ไปไหน
ไปโบก
มันไปไม่ได้เนี่ยเออนี่ไงมันก็มีไฟไหม
ไปโบก
อันนี้ไม่มีไฟด้วยเนี่ย
อืม
โอ้
อันนี้เททรายเตรียมงานบุญพรุ่งนี้นะคะ วันที่8สิงหาค่ะ ที่วัดหลวงปู่ผาดนะคะ
แปะ ซาราจังอะไร เสียอะไรเสียคานบอกเสียคานจัดเต็มครับ
เสียควร
จ้า
เสียคัน
โอ้
<laughs> โอ้โห ตีฝาท้ายอ่ะ
โอ้ คือหัวแต่ละแปะ
<laughs>
คือหัวแต่ละแปะ อันนี้มีสายไฟนะออกแล้วก็
โบกข้างหลังด้วยเด้อ
ให้โอกาสครั้งเดียวมาดูว่าจะถอยตรงไม่ตรงเอา แต่ผมว่าพี่เหี่ยวน่าจะตรงฝีมือครับ โอ้เล็งก่อนนี่เล็งก่อนนี่
ถอยต่อลูก เปิดอันนั้นไง
อ๋อ
ยก
อันถอยง้ออันถอยง้อแสดงมาหำง้อ
เปิดตรงลูกมันนะ เออ
แน่
ยกล้อไหมยกล้อไหม
เอาก็หมิ่นก็บ่ขึ้นมา
เอามาดูกันว่า
ค่ะ
จะถอยตรงไหมครับสายป่วนครั้งเดียวนะขอครั้งเดียวเลยไม่ต้องโยก แต่ผมเชื่อว่าพี่เอาทำได้ครับเพราะว่าดูแกถอยไม่พอก็
โอ้
ให้โอกาสครั้งเดียวนะพี่
เข้าไหมเข้าไหม
ครั้งเดียวนะครั้งเดียวนะ
เข้าแล้ว
ครั้งเดียวนะ โอ้เกือบจะกลางเลยอ่ะ โอ้ยคน
เหยียบเล็บผมเหยียบเล็บผม
ฝีมือเนาะ
ต่อลูก
เนี่ยผมว่าพี่เอาบ้ามากเลยกล้าเอารถลงตรงเนี้ยเนาะ
ดึงสามทางด้วย
รถหนักไหม
ดึงสามทางอ่ะ
เออ
ดึงไง สามทางกันเลย สับแล้ว
ดึงสามทาง
เนี่ยดูนี่เปียกๆฝนตก
ขับเองต่อเองค่ะ
ไม่ดึงให้หน่อย
<laughs> แน่
เดี๋ยวเอารถไปตุงตักครับรถดำดินมันตัก
นี่ครับผู้ใดทำไอ้หมอยครับโอ้เนี่ยไอ้หมอยครับ
ไอ้หมอย
นี่ครับนี่ครับนี่สองกองนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเป็นที่สองกอง อันนี้มันต้องดึงสามทาง ใช่ไหม
ไม่เหมือนกัน
สองกองนี่ครับนี่
มาถึงนะครับ
ถ้าจับเวลานี่
ครับสวัสดีครับ
นะ ถ้าจับเวลาพ่วงหนึ่ง2 นาทีได้ไหมพี่เหรอ
มาวันนี้
ไม่ได้หรอกพี่
น่าจะเยอะกว่านั้นเนาะ
ประมาณ10 นาทีอย่างช้า
ไม่ต่อลูกนี่ไหม
อ๋อไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม2 นาที
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว อันนี้อะไรยาพิเศษ
อย่าไปสิล้างมืออ่ะ
นี่แล้วแค่มองมาก็รู้แล้วนี่
โอ้
ว่า
ต้องหัวมาทำมันนี่
พี่สวัสดีครับ
นั่นอีกเงียนนะปัดเงียนเว้ย
ไอเอาลั่น
ก็เหยียบมันนี่ก็เหยียบบักเอวเอาไม่เหยียบเขาบอกกัน ถอยก่อน
อะ
ถอยจะเดินหน้าจะถอยหรือเดินหน้า
เอาให้หน่อย
จะถอยหรือเดินหน้า
อ้าวรถจะไปแล้ว ปั๊มลมก่อน จะเดินหน้าหรือถอยหลังเนี่ย ไปแล้ว ก็
เราออกมาจากพวกนั่นเอง
ออกจากป่า
เราออกมาจากป่า
เดี๋ยวเอา ต๊อปไว้อยู่
พี่แกเอารถหนักๆมาแม่ลูก
โอ้ม้าขาวรอใส่ทรายพรุ่งนี้อ่ะ เอารถ เทเสร็จแล้วค่ะ เตรียมใส่พรุ่งนี้นะคะ ค่ะยังไงก็ฝาก
อย่าไปยันรถเพิ่นสนอง